เด็นก็คือว่าทำไมเขาถึงกระเฮี้ยนกระหือรือ กระหายที่จะมีสงครามใหญ่นักหนา แล้วทำไมเลือกประเทศไทย
คือเขาจะเอาสี่พื้นที่เนี้ย
คือผมคิดว่าอย่างนี้นะขออนุญาตพูดแบบสรุปตรงนี้ก่อนซึ่งผิดแล้วก็เถียงกันได้ผมคิดว่าเขาเตรียมจะเอาเรื่องการเจรจาชายแดนไทยกัมพูชาในยุคที่เขาคิดว่าเขาได้เปรียบและสนิทกับทางฝั่งเพื่อไทย เจรจาเรื่องนี้เพื่อให้ลูกเนี่ยได้รับประเทศที่มัน หมดปัญหาเรื่องนี้ไม่ต้องมานั่งเจรจากัมพูชาขึ้นมาสู่ระดับโลกพูดง่ายๆเขามองว่าปัญหาเรื่องชายแดนที่ยังไม่จบทั้งทางเวียดนามทั้งลาวแล้วก็ทั้งไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับเสี้ยนที่มันต่ำอยู่
อันนี้คุณจักรภพวิเคราะห์
และผมเชื่อว่าผมคิดเองผมไม่ได้รู้เป็นข้อเท็จจริงผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยคิดว่าถ้าหากปัดเป่าตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นการมอบบัลลังก์ให้ลูกแบบเต็มภาคภูมิสังเกตไหมล่ะแกมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวกันเลยนะ
คือหมายถึงพื้นที่นี้จริงๆแล้วยากที่สุด
ตลอดทางมาเลย ยากที่สุดเพราะว่าเป็นการเจรจาที่เอาแผนที่คนละฉบับ อยู่ในเรียกว่าคนละสารบบเลยลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยฐานเดียวกันนะอยู่ใต้จักรวรรดิฝรั่งเศสเหมือนกันของเรานี่อีกแบบฉบับหนึ่งเลย
เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งเศสมาก่อน ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเขาเลือกเราผมคิดเองนะ หนึ่งก็เพราะว่ามันยากถ้าได้แล้วมันเป็นแหมผลงานชิ้นใหญ่กับสองคือเป็นไทยซึ่งถือว่าส่วนตัวสนิทกันแต่เขาคาดว่า
คิดว่าจะให้จบเพราะความสนิท
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
คือเขากลัวเขาได้เปรียบ
ผมเชื่อว่าถ้าเขาพูดขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วเกิด มีการมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นเนี่ยรัฐบาลจะหาทางช่วยเหลือ ซึ่งอันนี้เขาคาดผิดโดยสิ้นเชิง เราหยุดเลย พอหลังจากที่ทหารเราเข้ามาเกี่ยวข้องปั๊บเราหยุดเลยความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆส่วนตัวจริงๆคือตกโต๊ะไปเลย